กระบะพันแกร่งที่บอกเลยว่าใครได้ไปใช้งานก็คุ้มนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่า rate ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสเปค cab นะตัว Highlander นะคะ เครื่อง 2.5 นะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวยอดนิยมมากๆเลยนะคะ มีความยอดนิยมยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วยแบบนี้เลย 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ไฟเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นทรงข้าวหลามตัดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีฉายาว่าไฟหน้าข้าวหลามตัดนั่นเองนะคะ เป็นตัวพิมพ์ยอดนิยมนะคะสำหรับสมัยนั้นเลยนะคะต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าเล่นนะ แล้วก็โดยปัจจุบันแล้วนะคะ ก็ยังเป็นตัวที่ต้องการอยู่นะคะสำหรับใครๆที่กำลังมองหาโฉมนี้อยู่นะ ซึ่งบอยรถบ้านของเรานะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกถึง 2 สีด้วยกันนะคะ วันนี้เอาสีฟ้ามาให้ดูนะคะ แล้วก็มีสีบรอนซ์ทองนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาเลือกดูได้เลยนะคะ ตัวนี้อีฟบอกได้เลยว่าสีแน่นสีเดิมนะคะ สีแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีเดิมสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้เนี่ยจะได้ยางที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2010 นะคะ แต่ว่าได้ยาง Bridgestone ปี 2022 นะคะ ติดไปให้กับลูกค้าเลยนะคะบอลรถบ้านของเรานะคะ ได้การทำการเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของยางให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีไฟเลี้ยวเรียวขอบกระจกนะคะ แล้วก็ไฟของเขาเนี่ยก็สามารถปรับพับเก็บไฟฟ้าได้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวสูงนะคะ เป็นตัว Highlander นะคะสภาพของกริปอยู่เลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะ แล้วก็นะคะลูกค้า สำหรับใครอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ ลูกค้าต้องบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เป็นตัว Common Rail เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นตัว Super Titanium นะคะ ข้างหลังเนี่ยนะคะ มีตัวกันชนด้านหลังมาให้นะคะ สภาพก็คือแบบว่าไม่มีรอยชนมาเลยนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยแม็กไลเนอร์นะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ไม่มีการนะคะขนของหนักมานะคะคือสภาพยังคงกริปอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมีความน่าใช้งานยังไง แต่ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถบ้านแท้นะ แล้วก็เป็นรถบ้านเช็คศูนย์ทุกระยะด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ทรงสวยไม่มีตกยุคตกสมัยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อเลยค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
ค่ะ แล้วอีฟก็ได้พานะคะคุณลูกค้าเนี่ยมาดูในส่วนของภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวอีฟลองสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่านะ ว่าปี 2010 เนี่ยนะคะ เครื่องยังฟิตไหมนะคะ สตาร์ทดีไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมสตาร์ทครั้งเดียวคือติดเลยนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องที่แบบว่ายังใช้งานได้ปกตินะ บอกเลยว่าสตาร์ทครั้งเดียวคือติดเลยนะคะ ภายในออปชันต่างๆเนี่ยเล่นได้ปกตินะเดี๋ยวอีฟพาไปดูนะคะ ว่าในส่วนของตัวนี้เนี่ยมี option อะไรมาบ้างนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้าเนี่ยนะคะ FM AM นะคะมี CD ให้เล่นด้วยนะ เล่นได้ปกตินะคะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์แบบ manual มือหมุนนะ แล้วก็มีที่เสียบไฟให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์ manual นะคะแบบ 5 speed นะคะ แล้วก็ใช้งานเข้าเกียร์ได้ปกตินะคะ ไม่มีการติดขัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าขาใช้งานได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนให้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของให้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เนี่ยคุมโทนนะคะ สีดำหมดเลยนะคะ สภาพคือกริบมากๆเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบมากนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ลูกค้าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเอามาแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ทั้งในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่ายังคงกริปนะคะ สภาพเดิมนะคะ หาได้น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถปี 2010 แต่ว่าสภาพคือไม่ช้ำเลยนะคะ นั่งได้ประมาณ 2-3 ท่านด้วยกันนะคะ ได้ด้านหลังนะ แล้วก็นะคะในส่วนของตัวนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าได้ราคาที่สุดคุ้มด้วยนะคะ เดี๋ยวอีพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันต่อดีกว่านะคะ ว่าสภาพสวยไหมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยนะคะ ห้องเครื่องสภาพดีไหมนะคะ ต้องบอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องคือสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะคะ ลูกค้านะคะ สภาพสวยกริบสมบูรณ์แบบเจ้าของเดิมดูแลรักษามาอย่างดีนะคะ ทั้งในส่วนของแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ แล้วก็ในส่วนของคานเนี่ยบอกได้เลยว่าเดิมๆนะคะ แผ่นเพจมอกนะคะ ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าสภาพคือกริบอยู่เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าก่อนออกเนี่ยเราจะเช็คนะคะ ในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะขับถ่ายให้กับคุณลูกค้าเนี่ยก่อนออกนะคะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หลังการขายด้วยนะคะ แล้วก็ตรวจสภาพนะคะ เช็ครถให้กับคุณลูกค้านะคะก่อนออกนะคะ ลูกค้ามั่นใจตรงนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ rate ผ่อนอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทนะคะ ต่อเดือนนะคะ ลูกค้าในช่วง 6 เดือนแรกนั่นเองนะคะ ตอนนี้บอลบ้านของเรานะคะ มีโปรช่วยผ่อนให้กับคุณลูกค้านะสำหรับใครสนใจก็สามารถทักหา MMP ของเราได้เลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด 5 เพจด้วยกันนะ มีทั้งเพจสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็มีเพจเพชรบุรี เพจชะอำเพจหัวหิน แล้วก็เพจราชบุรีนะคะ หรือถ้าใครอยากมา walk in นะคะ ดูรถตัวจริงนะคะ ที่หน้าร้านนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขาด้วยกันนะคะ มีทั้งสาขาเพชรบุรีนะคะ แล้วก็มีสาขาราชบุรี ชะอำแล้วก็หัวหินนะคะ ลูกค้าก็สามารถ walk in มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปพร้อมกับเจ้าตัว Isuzu D-Max นะคะ ตัวสเปคแขกคันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ